สวัสดีครับ กระแสข่าวดังนะครับ แห่เป็นห่วงดีเจแมนพัฒนพล โพสต์ภาพร้องไห้ตอนบวช หลังย่องเข้าพบ DSI คงเป็นประเด็นใหญ่และสะเทือนวงการบันเทิง หลังจากที่นางเอกสาวดังอย่างพิงกี้สาวิกาตกเป็นจำเลยในคดีแชร์ลูกโซ่ Forex 3D และถูกส่งตัวเข้าเรือนจำ ซึ่งในเวลาต่อมานั้น DSI ได้ออกหมายเรียกใบเตยสุธีวันและดีเจแมนพัฒนพล เข้ามารับทราบข้อกล่าวหาในคดี Forex 3D ซึ่งทั้งคู่นั้นได้เดินทางไปรับทราบข้อกล่าวหาแล้ว และได้ปฏิเสธทั้งหมด 3 ข้อกล่าวหา คือฉ้อโกงประชาชน กู้ยืมเงินและพรบคอม และมีความประสงค์ที่จะขอให้ข้อเท็จจริงในการแก้ข้อกล่าวหา และส่งเอกสารประกอบคำให้การต่อพนักงานสอบสวนในคดีพิเศษเพิ่มเติม ภายในวันที่ 30 กันยายน 2565 นี้ ซึ่งล่าสุดเมื่อวันที่ 16 กันยายน 65 ทางด้านดีเจแมนพัฒนพล ได้ออกมาเคลื่อนไหวล่าสุด โดยมีการโพสต์ภาพและเพลงลงใน IG Story ส่วนตัว หลังย่องเงียบเข้าพบ DSI ปมคดีแชร์ Forex 3D ซึ่งภาพที่โพสต์นั้นคล้ายกำลังนั่งร้องไห้ เป็นภาพในอดีตที่เคยบวช ก่อนโพสต์ภาพถึงครอบครัว พร้อมแท็กหาภรรยาใบเตยสุธีวัน และน้องชายของภรรยา ซึ่งยังใส่เพลงประกอบอย่างเพลงฟ้าเปลี่ยนสีที่มีเนื้อหาว่า บอกใจอย่าได้หวั่นไหว สักวันฟ้าจะต้องเปลี่ยนสี ชีวิตคงไม่ร้ายกว่านี้ ต้องมีวันพรุ่งนี้ที่เป็นของเราอีกด้วย บอกเลยครับว่าทำเอาชาวเน็ตและแฟนๆนั้นเป็นห่วงกันอย่างมากมาย ขอขอบคุณข่าวจากคมชัดลึกออนไลน์ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ